รถไฟ นำเข้าจากญี่ปุ่นมาใหม่ น่าจะญี่ปุ่นให้มาฟรีๆแหละครับเนี่ย มาจากอู่ตะเภาแน่นอนเลยเนี่ยตัวญี่ปุ่นเต็มเลย เนี่ยให้ดูใกล้ ยาวมาก มีสีเขียวขาวน้ำเงิน มาจากญี่ปุ่นแน่นอน เลข2ใหญ่หนึ่งอะ น้ำโค้ก2ทำสีใหม่แมวเดี๋ยว นี่ครับ สีเขียวก็สวยนะครับ นี่ มีสีเขียวกับสีน้ำเงิน เอามา modify ใหม่ตามสไตล์คนไทย นี่ดูรูปนี้ดูรูปนี้ ดูดีๆนะ นี่เห็นไหม นี่ของเก่าของไทยนี่เป็นอย่างนี้นี่ มาแล้ว